คันต่อไปครับหมายเลขเจ็ดสิบ ศุภชัยนพขำอูลุงหนวดราชสีห์เมืองปทุมเก้าโปรเกรสดาต้าเทคทีมไทยแลนด์ ในรุ่นของ Pro โฟร์ เอ็น เอ Pro Open โฟร์ เอ็น เอ Pro Turbo สามพัน นำรถเข้ามาที่ parc fermé เวลานี้ครับ ใน section แรกเราจะจบที่รุ่นสุดท้ายที่รุ่น Pro หก นะครับ หลังจากนั้นจะเข้าสู่พิธีเปิด Souped Up อย่างเป็นทางการครับ แล้วก็เข้ามาต่อเนื่องในรุ่นใหญ่ในช่วงหัวค่ำแวววับเลยรถ มันต้องแบบนี้ฮะ
ครับ ราชสีห์เมืองประทุม เมื่อวานตัดตัวเข้ามาที่เวลา แปดจุดแปดห้าแปด ค่อนข้างเร็วครับ
แต่โดนทำลายสถิติไปแล้วนะ
ครับ
ที่คุณวราวุธ แปดจุดแปดห้าหก
ครับ
ในวันบันทึกสถิติ
อืม
อ่า สูสีดูเดือดครับ ยังเหลืออีกสองคันคือหมายเลขแปดสิบสรปัญญาทองเปลวครับ ตู่โคราชฮิปโปกราดลูคัสออยไทยแลนด์ลิงก์ อี ซี ยู เซ็นเตอร์ไทยแลนด์เดอะสปีดแล้วก็คันสุดท้ายครับหนึ่งสองสองวสุปริยพานิชจากอู่อำนาจออโต้เซอร์วิสสุพรรณบุรี ในรุ่นของ Pro สองเจ็ดห้า Six Surrender นี่เป็นไง
<laughs>
ภาษาอังกฤษอีกแล้ว
ปิดไม่ได้ก็ถอดไปเลยครับ ถอดประตูวิ่ง
แล้วมันมาเสียอะไรกันตอนแข่งวะประตูเนี่ย
<laughs> ดักเทปมา ตอนนี้เนี่ยเมื่อกี้ใช้ดักเทป
โอเค เข้าใหม่พี่อ้วน
ใช้ดักเทปนะ แต่คราวนี้ต้องดูหวังว่าจะไม่มีลมอัดเข้าไปแล้วก็
หลุดอีก
ระเบิดประตูออกมา
เพราะกรไม่มีไง
ใช่
ตอนนี้กรไม่มีโอกาสที่ประตูระเบิดจะมีสูง
ครับ
พี่อ้วนคงแจ้งตัวขับแล้วล่ะ
อ่า
สั่งประตูรอได้เลย เก้าศูนย์หกสองครับ ถ่ายปลายหน่อย โอเค